สอนลูกบวกลบเลขและคิดเลขเร็วแบบจินตคณิต วันนี้ไปลองทำกันดูครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนวิธีการนับนิ้วแบบจินตคณิตกันก่อนนะครับ ไปเลย เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ เมื่อนับนิ้วคล่องแล้ว เรามาฝึกบวกลบเลขง่ายๆกันครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง บวกสอง ลบสาม บวกหนึ่ง ตอบหนึ่งครับ ข้อที่สองครับ เซตศูนย์ สอง บวกหนึ่ง ลบสอง บวกหนึ่ง ข้อนี้ตอบสองครับ ข้อต่อไปครับ เซตศูนย์ สี่ ลบสอง ลบหนึ่ง บวกสอง ข้อนี้ตอบสามครับ ข้อต่อไปครับ เซตศูนย์ สอง ลบหนึ่ง บวกสาม ลบสอง ตอบสองครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ง่ายๆ ให้พวกเราลองฝึกทบทวนกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองฝึกโจทย์ที่ยากขึ้นนะครับ เซตศูนย์ ห้า ทำแบบนี้ครับ บวกสาม บวกหนึ่ง ลบสอง ข้อนี้ตอบเจ็ดครับ ข้อต่อไปครับ สี่ บวกห้านะครับ บวกห้าไปเลยนะครับ ลบสาม บวกสอง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบแปดครับ ข้อต่อไปครับ หก ลบหนึ่ง บวกสอง บวกอีกสอง ข้อนี้ตอบเก้านะครับ ข้อต่อไปครับ เก้า ลบสาม ลบหนึ่ง บวกสี่ ข้อนี้ตอบเก้าครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ ฝึกบ่อยๆก็จะเก่งเองนะครับ ถ้าใครยังจำรูปลักษณะนิ้วมือไม่ได้นะครับ ให้กลับไปดูคลิปเก่าๆ และเลขคู่ห้าก็จะอยู่ในคลิปเก่าเช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ